สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อากาศร้อนๆนะครับ แล้วก็แบบอีกอย่างก็รู้สึกอากาศร้อนแล้วก็ง่วงนอนด้วยไม่รู้เป็นอะไรนะช่วงนี้แบบง่วงนอนบ่อยนะแม่บอกว่าสมบูรณ์นะครับแต่ว่าเราก็อยากจะสดชื่นนะแต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราสั่งน้ำเนี่ย จากคาเฟ่ต่างๆนะมันก็ดีนะแต่ถ้าเราสั่งทุกวันมันก็แบบโอ้โหวันละ80วันละ100เงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับก็เลยจะทำกินเองวันนี้จะทำเป็นแดงมะนาวโซดามาดูอุปกรณ์ในการทำของเรานะครับก็จะมีโซดาซื้อโซดามานะครับแล้วก็จะมีเป็นน้ำเฮลซ์บลูบอยโอ้ยน้ำปลานี่ไม่ใช่นะครับน้ำปลาไม่ได้ใส่ <laughs> น้ำปลาไม่ได้ใส่นะครับมีเฮลซ์บลูบอย แล้วก็มีน้ำแข็งของบ้านเราทำเองนะครับไม่ได้ซื้อข้างนอกใส่ไปก่อนเลยใส่ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะใส่มะนาวด้วยมะนาวก็เป็นมะนาวที่บ้านนะครับแล้วก็น้ำผึ้งดอยคำ นี่เลย นี่ให้แม่ทำให้กิน นะ อันนี้เป็นน้ำแข็งที่บ้านเราก็ใส่ถาดสะอาดๆไปละไม่ได้ใช้น้ำแข็งที่นอกก็สะอาดนะครับเป็นน้ำไม่ใช่น้ำประปามาทำน้ำแข็งนะครับอันนี้น้ำกินนี่แหละดีๆนี่แหละทำน้ำแข็ง
น้ำขวดค่ะ
น้ำขวดมาทำนะครับแล้วเราก็จะใส่นี่เลย น้ำแดงนะครับไม่อ้วนก็ไม่รู้จะพูดไงแต่ว่าถ้าเราไปซื้อกินข้างนอกนะพี่มันก็แค่ใส่โซดากับเฮลซ์บลูบอยไง เมนูนี้เราทำเองได้นะครับ
แก้วมันเล็กไปไหม
ไม่เล็กแบบนี้แหละแล้วก็บีบมะนาวนะครับบีบมะนาวที่บ้านนะครับอันนี้เป็นมะนาวที่บ้านลูกโคตรใหญ่เลยโชว์มะนาวหน่อยโชว์มะนาวหน่อย อันนี้เราก็เก็บใส่ถุงนี้ไว้นะครับมันจะได้เก็บไปได้นานๆสดๆนะครับ นี่มะนาวที่บ้านลูกใหญ่มากอยากจะให้ดูเลย
เอาลูกนี้
ลูก
ลูกนี้ยิ่งใหญ่
ใหญ่เหมือนกัน ลูกนี้ยิ่งใหญ่นะครับแล้วแบบว่ามันเป็นแบบเนี่ย คือชอบอะชอบรูปมะนาวบ้านตัวเองมันสวย นี่บีบมะนาวใส่นะครับใส่เฮลซ์บลูบอยใส่โซดาใส่มะนาวแล้วก็ขี้มือแม่นะครับแล้วก็เราก็ค่อยปาดหน้านะครับด้วย ดอยคำน้ำผึ้งนะครับแล้วเราจะใส่ดอยคำใส่ดอยคำให้หน่อยเดี๋ยวนะ แล้วเรามีอยู่บ้านเรามีพ็อปครบเซตนะครับไม่ต้องพึ่งคาเฟ่นะ มีหลอดนะครับมีหลอดสีนะครับโอ้โหแล้วก็ใส่น้ำผึ้งดอยคำนะครับเดี๋ยวเรามีเพราะว่าบางทีแบบมันจะได้แบบไม่เปรี้ยวไปก็เป็นเปรี้ยวอมหวานนะครับก็ พอดีพอดีนะเพราะน้ำผึ้งก็มีประโยชน์นะครับใส่น้ำผึ้งดอยคำ เซเว่นมีขายนะครับ คิดซะว่าเป็นคาราเมลนะครับ มีเล่นท่านะมีเล่นท่า ไม่ใช่นะเสียดาย <laughs> นะครับ นะครับ
ไปก่อนจะได้น้ำแข็ง
เดี๋ยวเราจะมาดูดกัน แล้วก็ชอบแบบนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่มะนาวเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่มะนาวเพิ่มนะครับโอป้าชอบเปรี้ยวๆบางคนบอกอ้าวมันกินแดงมะนาวโซดาแทนที่มันจะหวานนมชมพูก็ทำได้นะก็เอานมใส่น้ำเฮลซ์บลูบอย
อันนี้ที่เปิดขวด
ก็เป็นนมชมพู
หน้าตู้เย็น
ที่เปิดขวด เดี๋ยวเราเอาแบบใส่เยอะเลยก็ได้มะนาวใส่แม่หมดนะ <laughs> ชอบกินเปรี้ยวๆนะครับบางคนชอบกินหวานเนาะหวานซ่าแต่โอป้าชอบกินหวานเปรี้ยวซ่านะครับแต่ต้องใส่น้ำผึ้งเพิ่มเพราะว่ามันยัง เพราะเราใส่น้ำแข็งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรากะสัดส่วนนี่แหละมันก็จะสดชื่นแก้วมัน
แก้วมันเล็ก
เล็กๆนะครับโอป้าก็จะดูดไปด้วยใส่มะนาวเพิ่มนะครับ
นี่เอาไว้ล้างมือ
ดู เนี่ยครับ
ดูดอีกหน่อยจะได้บีบ
ดูด นี่ เน้นหวานเปรี้ยวซ่าจะได้สื่นๆนะครับสื่นๆภาษาอีสานแปลเป็นไทยก็แปลว่าสดชื่น นะครับมะนาวที่บ้านเห็นไหมปลูกผักสวนครัวมีประโยชน์นะครับก็สะอาดโอป้าชอบบีบเล่นนะครับ
นวดมือ
มันนวดมือ มันแบบว่ามันยังไงดีวะ มันลื่นดีนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยแบบมันสะอาดด้วยนะครับมะนาวที่บ้านเห็นไหม ชอบโชว์อวดอวดอวด นี่ก็เลียวมากเลยนะครับไม่ยอมนั่งเก้าอี้ดีๆนั่งยองๆนะครับนั่งยองๆคือแบบนั่งแบบ
รีวิวขนมให้
นั่งยอง
นี่ไงขนมป้าต้อยมาฝาก
ๆเมื่อวานป้าต้อยขนมมาฝากนะครับ ปังบ้านอะไรนะปังบ้านแตก เอาซะกูดูจากยี่ห้อกูไม่กล้าซื้อเลยแต่ว่ามีคนเอามาฝากนะครับอิ่มแล้วนะเนี่ยมีคนเอามาฝากเมื่อวานนะครับบ้านเราจะมีคนเอาขนมเอาของกินมาฝากอันนี้ไม่ได้นั่งเก้าอี้นะครับนั่งยองๆถามว่าทำไมไม่รู้เหมือนกันคือแบบว่าช่วงนี้โควิดใช่ไหมเราก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายก็นั่งยองๆก็ถือว่า ลองย่อเข่าดูบ้างนะครับ <laughs> เป็นการกินที่ประหลาด
นี่ไงขนม
นี่มาชน อันนี้ขนมนะครับที่
กรอบลองกัดกิน
เขาเอามาฝากนะครับ
ที่อยู่ในปาก
มันจะกรอบๆใส่เนยสดนะคะแล้วก็จะกรอบๆนั่งกินดีๆไม่ชอบมัน ธรรมดาโลกไม่จำ คือบางทีมันเมื่อยเนาะนั่งแต่เก้าอี้ โอป้าก็เนี่ยตอนนี้โอป้านั่งพับเพียบอยู่นะครับ <laughs> มันไม่ได้ออกกำลังกายแล้วมันเมื่อยนะครับ ถ้าจะไปออกก็แบบโควิดอีกนะครับ อยากไปวิ่งสวนสาธารณะนะแต่ไม่รู้ใครไอทิ้งไว้บ้างอ่ะก็มีเชื้อโรคเยอะไง เดี๋ยวนะครับป้าอาจจะต้องสั่ง จิ๊กซอว์โฟม แล้วก็เอาไว้ต่อยมวยดีกว่าครับโอป้าเริ่มอยากออกกำลังกายแล้วมันอึดอัดนะครับไม่ได้ว่าอ้วนนะแต่หมายถึงว่า พวกเส้นนะ เส้นมันยึดมันแบบมันตึงอ่ะนะคะมันไม่แบบยืดหยุ่นมันตอนที่เราแบบสมัยเราเข้ายิมมวยนะกินก่อน อันนี้ก็สดชื่น เนี่ยครับคุณก็แค่เตรียมมะนาวเนาะ มะนาวน้ำแข็ง คือใครจะใส่น้ำผึ้งหรือไม่ใส่ก็ได้นะโอป้าใส่น้ำผึ้งนะครับแล้วก็ อยู่บ้านเราชอบกินน้ำแดงบางคนชอบมันจะมีน้ำอะไรวะน้ำเหลืองป่ะน้ำเหลืองไม่ค่อยขาย มันมีเขียวเหลืองแดงนะครับโอป้าชอบกินแดง นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับกับแดงมะนาวโซดา เปรี้ยวครับสวัสดีครับ